สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์จ้า มื้อนี้ป๊อปอายสิมาอัปเดตเรื่องข้าวโพดที่ป๊อปอายอั่นเฮ็ดคลิปลงไปช่วง ช่วงห้ามื้อที่แล้วหกมื้อที่แล้ว มื้อนี้ป๊อปอายเลยว่าสิมาอัปเดต ว่าต้นข้าวโพดป๊อปอายมันโป่งบ่หรือว่ามันจั่งใดเพราะว่าป๊อปอายมาทดลองระหว่างข้าวโพดพันแปดสิบบาทกับพันสามร้อยแปดสิบว่าอันใดมันสิเกิดดีกว่ากัน แล้วแล้วว่าอันใดมันสิให้ผลผลิตดีกว่ากัน มื้อนี้ป๊อปอายก็เลยได้มาทำการอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่งจ้า เพราะว่า หลังจากที่แบบว่ามันมันลงหลุมแล้ว มันลงแปลงแล้วเราบ่ได้แบบว่าเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาห่อผ้าไว้ให้รากมันโป่ง เรานี่หยอดเลยแหมพี่น้อง ปลูกแบบหยอดเลยคือจั่งเราหว่านนำอั่นไร่อ้อยไร่มันนี่ล่ะ ยามเราปลูกอ้อยปลูกหยังเราก็หว่านข้าวโพดหว่านบักอือลงไปจั่งซี้หั้นนะ ป๊อปอายก็เลยลองทำการหว่านแบบนั้นเบิ่ง แล้วเท่าที่ป๊อปอายสังเกตมา กะมันเริ่มแตกขึ้นมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ป๊อปอายเลยสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวไปพบกันเลยจ้า อยู่นาเนาะ ตอนนี้ป๊อปอายก็สิออกเดินทาง พร้อมแล้วไปกันเลยจ้า ตอนนี้เฮากะเตรียมรถไว้เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะคนขับรถ <laughs> อ้าย เป็นหยังอ้ายเป็นหยัง อ้ายเป็นหยังหึอ้ายเป็นหยัง นี่จ้า แล้วแล้วเฮาก็สิทำการลงไป เฮ็ดอีกแปลงต่อกันจ้า แล้วก็สิไปอัปเดตว่าอั่นข้างล่างเฮามันเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้ป๊อปอายก็มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดอัน โอ้ยมดแดงเข้าไปในเสีย ตอนนี้ป๊อปอายก็มาฮอดอันแปลงข้าวโพดแล้ว กะ เกินคาดอยู่พี่น้อง ปงอยู่แต่ว่าป๊อปอายก็บ่ได้ใส่หลาย ป๊อปอายใส่แค่ สองเม็ด เนี่ยจากที่ป๊อปอายปลูก นี่เด้อเดี๋ยวป๊อปอายสิ แพนกล้องไปให้ดูจ้า อันนี้มีอยู่ อันนี้ใส่เทละสองเทละสาม ก็เพิ่งปงขึ้นมา แต่ก็ต้องรอดูไปจ้าพี่น้อง นี่จ้า หวานไปสองเกิดหนึ่ง นี่เด้อ มันก็สินำก้นกันขึ้นมาอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าอันเกิด ก็สิดูแลยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าอัน อยู่นี่มันนกหลาย นี่นะคะ นี่จ้า นั่นละจ้า อันที่บ่ทันได้เกิด ก็ต้องรอเบิ่งอีกเจ็ดอีก อีก อีกสองมื้อไปป๊อบให้เวลาสองมื้อ สิถาเบิ่งว่ามันสิแตกหน่อขึ้นมาบ่เพราะว่า แต่ว่าอันซุ่มเกิดนี่ก็ขึ้นมาคานี่แหล้วพี่น้อง ประมาณ ประมาณจักเส้นเหรอ ซ้ำนี่เขาเอิ้นจักเส้น <laughs> สองข้อนิ้วประมาณสองข้อนิ้ว อันแต่ว่าซุ่มบ่ทันได้เกิดกะ กะบ่ทันได้เกิดนั่นล่ะพี่น้องกะถาเบิ่งว่า ว่ามันสิป่งไป พร้อมกันบ่หรือจั่งใด ตอนนี้ป้าวายกะ ขอไป ปลูกข้าวโพดต่อก่อนพี่น้อง เพราะว่าเคิกมาหลายมื้อแล้วแล่นนำอันนั้นอันนี้ ปลูกบ่แล้วจักเที่ย วันนี้ป๊อปอายก็จะพยายามทำให้มันเสร็จ เพราะมื้ออื่นก็สิได้ไปโรงพยาบาลต่อ เดี๋ยวเป็นจั่งใดกะสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ วันพรุ่งนี้ป๊อปอายอาจจะพาพี่น้องไปถ่ายคลิปที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า เพราะว่าสิพาพ่อใหญ่ไปโรงพยาบาลแล้วก็สิ พาไป ไปชมนิทรรศการ อันเอียงเกาะเทศกาลไหว้เจ้าปู่ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งใดพร้อมมื้ออื่นน่ะ ตอนนี้ก็ไปเฮ็ดเวียกก่อนจ้า บ๊ายบาย